สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อม มอเตอร์พัดลมเครื่องยนต์นะครับ หรือมอเตอร์พัดลมเกี่ยวกับเป็นพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม เครื่องยนต์เองนะครับ ที่อยู่บริเวณหม้อน้ำและอีกตัวหนึ่งก็คือพัดลมแอร์นะครับ ซึ่งเป็น พัดลมไฟฟ้านะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับที่ผ่านการใช้งานมานานนะครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ ดังนั้นนะครับผมได้ถอดเอาในส่วนของ มอเตอร์นะครับที่ผ่านการใช้งานมานะครับ จะเห็นได้ว่า มันมีในส่วนของ ฝุ่นผงต่างๆนะครับ ที่เรามองเห็นเห็นไหมฮะ นี่คือฝุ่นผงที่เกิดขึ้นจากผ่านการใช้งานนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะถอดและก็ซ่อมแซมได้นะครับ ในส่วนของชุดมอเตอร์นะครับ เราลองมาลองถอดกันนะครับ ในส่วนของการถอดนะครับ เราเห็นได้ว่า ชุดแพ็กเกจของ มอเตอร์เนี้ยนะครับ จะเป็นฝาปิดแล้วก็มีเขี้ยวล็อกนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะถอดนะครับ เราจะต้องมีการ ทำเครื่องหมายนะครับ เพื่อให้มุมของการประกอบนั้นอยู่ในมุมเดิมนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กแหลมนะครับ ขีดให้เป็นรอยนะครับ เวลาเราประกอบก็ให้อยู่ในบริเวณรอยประมาณนี้นะครับ ให้ตรงกันหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเขานะครับเดี๋ยวเราผม ขีดก็แล้วกันนะครับเราก็จะขีดรอยเนี้ย นะครับ อยู่ตรงนี้นะนะครับ จากนั้นครับเวลาเราถอดก็ใช้ปลายไขควงแบน นะครับ ในการที่เราจะงัดนะครับ งัดให้เขี้ยวเนี้ยโผล่ออกมานะครับอ่าตรงเนี้ยจะโผล่ออกมาแล้วนะครับ เราก็ ไปงัดทุกตัวนะครับ งัดทุกตัวนะครับ ตัวไหนบ้างงัดให้หมดเลย ตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับงัด มา เมื่องัดเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ ทำการถอดชุด ตัว ฝาครอบด้านหลังของมอเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ที่ใช้ แปลงถ่านนะครับ เมื่อผ่านการใช้งานเวลานานไปเรื่อยๆนะครับ แปลงถ่านก็จะหมด สภาพลงนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดออกมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงถ่านได้นะครับ นะครับใช้การเคาะด้วยค้อนนะครับด้วยด้าม ประแจก็ได้นะครับ เขี้ยวเหล่านี้นะครับต้องงัดออกให้สุดนะครับเดี๋ยวก็ออกเอง มันจะติดเขี้ยวเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้แหละนะครับเราก็ งัดให้มันโผล่ขึ้นมานะครับเวลางัดระวัง ในส่วนของมือเรานะครับ เขี้ยวไหนขึ้นยากเราก็ขยับ นะครับขยับเขี้ยวให้มันโผล่ออกมา ครบทุกตัวแล้วก็ดึงครับ ค่อยๆงัดออกครับชึบออกมาแล้วครับนี่ครับ เราเห็นได้ว่าเห็นไหมครับแปรงถ่านที่มันยาวๆครับ นะครับที่ยาวๆแบบเนี้ย นะครับมันหมดสภาพครับ นี่คืองานหลักนะครับของ motor ดังนั้นเราก็ไปหาซื้อแปรงถ่านตัวนี้นะครับสี่ตัว นะครับก็จะมีแปรงถ่านลบสองตัวแล้วก็แปรงถ่านบวกสองตัว นะครับ ก็สามารถที่จะ ตัดสายบักกรีนะครับเปลี่ยนแปลงถ่านใหม่นะครับ นะครับนี่คือในส่วนของ แปรงถ่านมันหมดสภาพนะครับหรือมันสั้นเกินไป มันก็ส่งผลทำให้การ เดินของไฟฟ้านั้น น้อยลง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือในส่วนของ commutator เห็นไหมครับ ผ่านการใช้งานมานาน commutator เนี่ยก็จะเป็นร่องลึกลงไป นะครับแต่ในส่วนของ motor เนี่ยยัง หมุนคล่องตัวนะครับเราก็สามารถที่จะถอด ชุด motor เหล่านี้ออกมาได้โดยการอะไรครับใช้น็อตนะครับ เคาะไอตอกเข้าไปนะครับขันเข้าไปแล้วก็ใช้ค้อนเคาะออกได้นะครับแต่จริงๆ พวกนี้นะครับก็คือหลักการของ motor โดยทั่วไปนะครับเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนในส่วนของชุดแปรงถ่านนะครับหลักๆคือแปรงถ่านครับ motor ทุกตัวจะแปรงถ่านแน่นอน นะครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วว่าแปรงถ่านมันหมดสภาพนะครับ เวลาที่เราจะประกอบเนี่ย นะครับถ้ากรณีที่เราเปลี่ยนแปรงถ่านแล้วแน่นอนครับแปรงถ่านเหล่านี้มันจะยาวครับสังเกตได้จาก จำนวนของความยาวของแปรงถ่านครับมันสามารถดึงได้จนมาถึง ประมาณนี้นะครับแปลว่าความยาวของแปรงถ่านเนี่ยจะต้องเลยจุดนี้มาแน่นอน ดังนั้นเมื่อเลยจุดนี้มาแน่นอนแล้ว เวลาเราประกอบเนี่ยถ้าเราเอาไปสวมลงเลยแบบนี้นะครับแปรงถ่านที่เรานะครับ เปลี่ยนใหม่เนี่ยมันจะเลยมาเกินประมาณนี้มันก็จะทำให้ชุด commutator เหล่านี้นะครับไปชนแปรงถ่านหักได้ ดังนั้นจุดในการประกอบครับเราจะต้องมีการถอดชุด commutator นี้ออกมานะครับ ทั้งการตรวจสอบด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ดึงได้เลยครับอ่าดึงออกมาเห็นไหมครับ ก็สามารถดึงมาได้แล้วนะครับ หน้าตา commutator ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเวลาที่เรานะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ ลองเช็คดูในส่วนของ ลูกปืนนะครับอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับอ่า นะครับอ่าผมจะเช็คให้ดูครับอ่าลูกปืนเนี่ยก็จะมีเบอร์อยู่นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะมีเบอร์อยู่ นะครับอ่า หกศูนย์ นะครับหกศูนย์อะไรฮะเนี่ยหกศูนย์แปดนะครับหกศูนย์แปด แซด นะครับก็เป็นเบอร์ของลูกปืนเราก็สามารถที่จะ ถอดนะครับลูกปืนนี้เปลี่ยนได้นะครับ โดยการ เคาะกระแทกออกฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ อ่าดังนั้นครับเวลาที่เราจะประกอบเราจะต้อง นะครับดันให้ นะครับหรือดึงให้ในส่วนของ แปรงถ่านนี้ถอยกลับไปนะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดู เวลาเราประกอบเราจะต้องดึงชุดนี้ออกมานะครับ ครับในส่วนของการตรวจเช็คนะครับเราก็จะเช็คเหมือนกับ motor โดยทั่วไปก็คือ วัดค่าความต้านทานในส่วนของซี่ commu ทุกตัว จะต้องต่อถึงกัน นะครับ แต่ถ้าวัดค่าความต้านทานระหว่างซี่ commu กับโครงที่เป็นเป็นเหล็กเนี่ยจะต้องไม่ต่อถึงกันนะครับ นี่คือหลักการของการวัด นะครับ motor โดยทั่วไป แล้วก็การช็อตของขดลวดนะครับ ถ้าต่อถึงกันเนี่ยโยนทิ้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ต่อสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปให้ กลึงออกให้มันเรียบ หรืออาจจะใช้ กระดาษทรายนะครับขัดให้เรียบก็สามารถที่จะทำได้ นะครับดังนั้นเวลาที่เราจะประกอบนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนแปลงถ่านใหม่แปลงถ่านจะยาวที่ผมบอกเมื่อกี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดึงย้อนกลับมานะครับ ดึงย้อนกลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป นะครับอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ดึงทุกตัว นะครับ อาจจะใช้ลวดเกี่ยวดึงไว้ดึงไว้รัดไว้นะครับ ก็สามารถที่จะประกอบเข้าไป นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วอย่าลืมหล่อลื่นด้วยจระบีบริเวณตรงส่วนของบูชต่างๆ แล้วก็ปลายของลูกปืนเหล่านี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ สามารถที่จะ หล่อลื่นด้วยจระบีนะครับ จะช่วยให้การหมุนคล่องตัว นะครับตอนนี้ผมสาธิตวิธีการประกอบให้ดูนะครับ โอเคครับ จากนั้นเวลาเราประกอบครับ เราจะต้องเช็คอะไรครับ รอยที่เรา mark เอาไว้ใช่ไหมครับอ่ารอย mark เอาไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรา mark ไว้ด้านบนนะครับ mark ไว้ด้านบนตรงส่วนนี้นะครับ ใส่ให้ตรงกัน นะครับ ใส่ให้ตรงกัน นะครับ ก็จะสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นลองเช็คดูสิ mark เราตรงไหม นะครับ จุดไหนบางทีมันอาจจะ ไม่ค่อยเรียบนะครับ เราก็สามารถที่จะ เคาะๆเข้าไป นะครับอ่าเข้าแล้วนะครับ จากนั้นก็สามารถหมุนไปมาได้นะครับหมุนไปมาแล้วก็ลองเช็คดู รอยนะครับดูรอยที่ นะครับขยับให้มันตรงกันที่เรา mark เอาไว้นะครับ อ่ามาตรงแล้วนะครับขอบนี้กับจุดนี้ตรงแล้วนะครับจากนั้นเราก็ นะครับเคาะ นะครับ นะครับเคาะตัว นะครับ เคาะไอตัวนี้ได้เลยนะครับ นะครับ งัดให้เข้าร่องนะครับแล้วก็ให้ชิดนะครับ แล้วชิดนะครับใช้คีม นะครับใช้คีมบีบ นะครับอ่าตรงนี้นะครับ นะครับเคาะเข้าแล้วนะครับเราก็ใช้คีมบีบนะครับให้แน่น นะครับบีบให้แน่น นะครับ มันก็จะแน่นกลับมาคืนเหมือนเดิม นะครับเวลาที่เราเปลี่ยนนะครับมอเตอร์ก็จะรอบกลับมาสูงเหมือนเดิม นะครับ กรณีที่ commutator ไม่เกิดการช็อตลัดวงจรนะครับ ก็ นะครับก็ใช้ ค้อนเคาะกระแทกลงนะครับ แบบนี้ตีเข้าไป นะครับ โอเคครับ ตรงส่วนนี้ก็จะสาธิตให้เราดูประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะครับเพื่อที่จะ ทำคลิปดีๆนะครับต่อไปครับขอบคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ